สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะครูชุจะพาเพื่อนๆนะคะ มาพบกับ ต้นมะพร้าวนะคะเพื่อนๆนะคะ มาดูนะคะว่าต้นมะพร้าวนะคะ มีสรรพคุณนะคะ อย่างไรบ้าง มีโทษอย่างไรบ้าง วิธีการปลูกอย่างไรบ้าง รวมมิตรเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะครูชุนะคะจะพามาชมนะคะ นะคะ ต้นมะพร้าวนะคะเพื่อนๆนะคะ ว่าลูกจะดกสักเพียงใดนะคะเพื่อนๆนะคะ ดูวิธีการปลูกก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะเพื่อนๆนะคะ มีการปลูกหลายเลยนะคะเพื่อนๆคะหลายพันธุ์หลายชนิดนะคะ อันนี้คือต้นพันเตี้ยนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะต้นพันเตี้ยนะคะเพื่อนๆนะคะ ในการปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะคะเพื่อนๆนะคะเขาก็จะมีการปลูกหลายวิธีนะคะเพื่อนๆนะคะ เราก็ถ้าวิธีการปลูกเริ่มต้นก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราก็ทำการขุดหลุมนะคะเพื่อนๆนะคะ สักประมาณนะคะ สักประมาณ สามสิบ เมตร หรือ สี่สิบ เมตรนะคะเพื่อนๆนะคะ จากนั้นเราก็เอามะพร้าวนะคะ ลงไปปลูกนะคะ แต่ก็อย่าปลูกตรงนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเราปลูกตรงนะคะ รากของเขาเนี่ยมันจะชอนขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันจะทำให้กะลาที่มันอยู่กับลูกมะพร้าวเนี่ยค่ะ มันจะออกแตกยากนะคะ เราก็จะปลูกสักประมาณ สามสิบ องศานะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าปลูกได้นะคะ ทางทิศตะวันออกนะคะ หรือทิศไหนก็ได้นะคะ ที่เป็นทิศที่เหมาะสมนะคะ เพราะมะพร้าวชอบแสงแดดนะคะ ถ้าปลูกทางทิศตะวันออก หรือหันหน้าไปทางทิศตะวันออกมันก็ดีนะคะ มันก็จะได้รับแสงแดดนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเราปลูกประมาณสักเฉียงๆนะคะ สามสิบ องศานะคะ รากของเขาเนี่ยเวลาเขาแตกออกมันก็จะชานชัยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะไม่ตรงนะคะ ตรงแน่นอนนะคะเพื่อนๆนะคะ น้ำมะพร้าวนะคะ เพราะรากของเขาจะแข็งแรงและทนทาน รากแข็งมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ต้นมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยนะคะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการปลูกนะคะ มันก็จะได้ผลสักสองปีนะเพื่อนๆนะคะ สองปีสามปีนะคะ อันนี้นะคะของเราก็จะทำการปลูกเอาไว้นะคะเพื่อนๆนะคะ ประมาณสองปีนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็จะได้ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาพูดของสรรพคุณนะคะ เกี่ยวกับนะคะมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์มากมายเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ได้เป็นข่าวเกี่ยวกาวมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มะพร้าวน้ำหอมมีฮอร์โมนมากนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าผู้หญิงนะคะ เพศหญิงนะคะ ได้รับประทานเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะมีฮอร์โมนให้กับร่างกาย จะทำให้ผิวพรรณเต่งตึง ผิวพรรณสวยงามนะคะ มีน้ำมีนวลนะคะเพื่อนๆนะคะ ดื่มมะพร้าวเป็นประจำนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ จะทำให้นะคะ แก้สิวได้นะเพื่อนๆนะคะ ผิวพรรณก็จะดูสวยงามเปล่งปลั่งเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ดื่มน้ำมะพร้าวหรือลูกมะพร้าวเนี่ยค่ะ น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะเพื่อนๆนะคะนำมาให้รู้จักกับมะพร้าวน้ำหอมนะคะ สรรพคุณคุณค่าทางอาหารมีประโยชน์มากมายหลายชนิดนะคะ ถ้าเพศชายนะคะนำไปนะคะเพื่อนๆนะ ก็เคยมีข่าวมาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คงได้รับทราบแล้วนะคะ เกี่ยวกับน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เขาก็เรียกว่ามีฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนมากมายเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ เกี่ยวกับสรรพคุณคุณค่าทางอาหารนะคะ มีประโยชน์มากสำหรับเพื่อนๆที่ออกกำลังกายนะคะ เมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปดื่มน้ำมะพร้าวเพื่อให้ประโยชน์นะคะ ช่วยให้เสริมนะคะ เกี่ยวกับนะคะ คือน้ำมะพร้าวเนี่ยมันก็จะออกฤทธิ์นะคะเพื่อนๆนะคะ ทำให้เราดื่มเข้าไปกระชุ่มกระชวยนะคะ ไม่ให้หิวน้ำนะคะเพื่อนๆนะคะ ประโยชน์ของเขามีมากมายหลายชนิดเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ จากนั้นโทษของเขาล่ะ อ๋อ ถ้าโทษของเขามีอยู่สองอย่างเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ใครที่เป็นโรคไตนะคะ ห้ามดื่มน้ำมะพร้าวมากนะคะเพื่อนๆนะคะ มันจะทำให้นะคะ ได้รับโทษนะคะ จะทำให้ออกฤทธิ์คือน้ำมะพร้าวมันจะออกแคลเซียมออกมามากมาย น้ำมันจะเยอะจะทำให้ปัสสาวะบ่อยนะคะ และใครที่เป็นโรคหัวใจนะคะ หัวใจโดยตรงเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าดื่มมากนะคะ จะทำให้นะคะ เขาเรียกว่านะคะ มันจะเกิดนะคะ สารนะคะ บางอย่างออกมานะคะ มันก็จะไม่ดี กับประโยชน์นะคะ และโทษของตัวเองนะคะ เขาเรียกว่ามีทั้งสรรพคุณนะคะ แต่ละโทษนะคะ แต่ส่วนมากน้ำมะพร้าวเนี่ยจะมีสรรพคุณมากกว่าโทษนะคะเพื่อนๆนะคะ ให้ดื่มน้ำมะพร้าวเป็นประจำนะคะ จะช่วยด้านหลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆนะคะ ดื่มเข้าไปแล้วบำรุงสมองนะคะเพื่อนๆนะคะ บำรุงสมองนะคะ ทำให้ความจำนะคะ ดีนะคะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ มีแคลเซียมประโยชน์มากมายหลายชนิดเลยนะคะ เกี่ยวกับน้ำมะพร้าวเนี่ยนะคะ ดื่มเป็นประจำนะคะเพื่อนๆนะคะ จะทำให้นะคะสรรพคุณมากมายและมีคุณค่าทางอาหารมากมายเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ดื่มประจำนะคะ ผิวพรรณเปล่งปลั่ง แล้วก็อายุยืนยาวนะคะเพื่อนๆนะคะ ดื่มมะพร้าวนะคะ ร่างกายแข็งแรง ร่างกายสดชื่นนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่แหละค่ะ คุณชุนำมาฝากนะคะ แล้วก็มีข่าวกันมาแล้วนะคะ เกี่ยวกาวอะไรเพื่อนๆก็คงจะรับทราบทางข่าวมาแล้วนะคะ ว่าเพราะมีฮอร์โมนทางสารอาหารมากมายนะคะเพื่อนๆนะคะ บำรุงร่างกายได้ดีและยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้นะคะ ครูชูก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ จะได้รู้คุณค่าของนะคะ เกี่ยวกับน้ำมะพร้าวนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ครูชุติมาพรฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครูชุติมาพร ชาแนล เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ คราวหน้าพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ